สวัสดีค่ะ นี่คือรายการที่นี่จังหวัดตากค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสารลัชชิมอ่วม ชื่อเล่นชื่อกาฟิลค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ใจรัก ชื่อเล่นชื่อเมษาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญภัยใจสมุทร ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักชุมชนของเรากันค่ะ
คือชุมชนต้าตงกอกซอยค่ะ
เอ๊ะว่าแต่ชุมชนต้าตงกอกซอยแปลว่าอะไรเหรอคะ
ต้าตรงกอกซอย ต้าแปลว่าท่าน้ำ ตรงแปลว่าตรงนี้ กอกซอยแปลว่าตรอกซอย รวมๆคำกันแล้ว อาจจะหมายถึง ท่าน้ำที่มีตรอกซอยเยอะๆ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีการค้าขายมานานกว่า แปดสิบ ปี ศูนย์กลางตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าขนาดใหญ่ของอำเภอบ้านตาก
ในอดีตเป็นทั้งท่าเรือและท่ารถโดยสารที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของผู้คน ใช้สัญจรข้ามฟากระหว่างแม่น้ำปิงฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออก ก่อนที่จะมีการสร้างสะพานคอนกรีตอย่างในปัจจุบัน
ชุมชนต้าตงกอกซอย มีวิถีชีวิตเรียบง่าย ผูกพันกับสายน้ำ มีวัฒนธรรมประเพณีเป็นของตนเอง และเป็นต้นกำเนิดประเพณีลอยกระทงสายของจังหวัดตาก ด้วยความโดดเด่นดังกล่าว ทำให้ชุมชนต้าตงกอกซอยมีการพัฒนาศักยภาพของชุมชน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมขึ้นมา เรียกว่า กาดต้าตง เป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมของชุมชน รวมทั้งมีแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษา และสัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนได้ทุกมิติ
ถ้าเดินทางมายังต้าตงกอกซอยแล้ว ต้องไม่พลาดร้านดังร้านเด็ดของที่นี่ค่ะ
เริ่มที่ร้านแรกเลยค่ะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไทยป้านู ร้านเด็ดประจำต้าตรงกอกซอย ร้านเล็กๆ รสชาติเด็ดมากๆ ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่หมูสับ หมูแดง ลูกชิ้น ที่โรยด้วยน้ำมันกากหมู ที่ให้มาแบบเน้นๆ กุ้งแห้ง ปรุงรสด้วยพริก น้ำตาล ถั่วคั่ว เมื่อได้ลิ้มรส รับรองว่าจะต้องขอเพิ่มอีกชามแน่นอนค่ะ สำหรับร้านที่สองนะคะก็คือ ร้านผัดไทยป้ามัดค่ะ มาต่อกันร้านที่สองที่ชื่อดังไม่แพ้กันนั่นก็คือ ร้านผัดไทยโบราณป้ามัด ผัดไทยโบราณร้านนี้เก่าแก่มาก เป็นร้านผัดไทยประจำอำเภอบ้านตาก รสชาติแบบดั้งเดิม หวานด้วยน้ำตาลปี๊บ เปรี้ยวมะขามเปียก มีเต้าหู้ กุ้งแห้ง ถั่วป่น กากหมูชิ้นพอคำ มีหัวปลีดิบและผักดิบให้ด้วยค่ะ นอกจากผัดไทยแล้ว อย่างอื่นก็อร่อยไม่แพ้กัน ทั้งราดหน้าและผัดซีอิ๊ว โต๊ะนั่งด้านในสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำปิงได้ด้วยนะคะ
เรามากินกันเลยค่ะ
นอกจากร้านอาหารแล้ว ยังมีร้านค้าขายมาตั้งแต่สมัยอดีต บ้านไม้หลังเก่าสองฝั่งฟากถนน เราไปดูบรรยากาศชุมชนต้าตงกอกซอยกันเลยค่ะ
Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine.
ก่อนกลับเพื่อนๆอย่าลืมแวะให้อาหารปลาและดื่มด่ำกับบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำปิงด้วยนะคะ
เรามาให้อาหารปลากันค่ะ
Whenever I'm getting stressed out, yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect. Took the highs with the lows, I Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah.
แล้วแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
Wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm Crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
สำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And I ain't perfect.